สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Paul's Selection ช่องของคนช่างเลือกสำหรับวันนี้พอมาอยู่ที่ เกาะมันนอก Private Island นะครับซึ่งก็เป็นรีสอร์ทแห่งเดียวที่บนเกาะมันนอกจังหวัดระยองประเทศไทยนี่เอง ไม่ได้ไปไหนไกลนะครับช่วงวันหยุด เวลาที่เรามาเที่ยวกันเราก็มักจะนึกถึงเออเราแต่งตัวยังไงเราจะเลือกน้ำหอมแนวไหน เวลาที่มาถึงทะเลนะพอก็จะเลือกกลิ่นที่มันเข้ากับทะเลโดย ง่ายกว่านั้นก็คือว่ามันมีแบรนด์ที่เขาช่วยออกมาให้นะครับก็คือเป็นแบบคอลเลกชันสำหรับทะเลโดยเฉพาะ โดยแบรนด์ที่พอจะพูดถึงวันนี้นะครับชื่อว่าแบรนด์ Atelier des Ors ซึ่งแบรนด์นี้ก็จะมีสัญลักษณ์เป็นรูปม้าน้ำนะครับบนหัวหัวบนฝาตัวนี้ก็จะเป็นรูปม้าน้ำสวยงาม แล้วก็นอกจากนั้น สัญลักษณ์ของแบรนด์นี้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าทองคำครับมีทองคำเป็นทองคำเปลวฝอยๆอยู่ข้างใน ซึ่งเวลาฉีดออกมาปุ๊บบนผิวเนี่ยก็จะมี ประกายทองหลุดออกมาด้วยนะครับ โดยคอลเลกชันนี้ชื่อว่าคอลเลกชัน Riviera เป็นเมืองทางตอนใต้ของฝรั่งเศส โดย Riviera เนี่ยก็ทะเลเนาะ เวลาที่เรามาเที่ยวทะเลก็ไม่รู้จะนึกถึงอะไรเอาทะเลมาแล้วกัน สีของเขาก็จะเป็นสีฟ้าฟ้าน้ำน้ำเงินอย่างนี้น้ำทะเล โดยทั้ง สาม กลิ่นนี้มีอะไรบ้าง จริงๆ แล้วต้องบอกว่าคอลเลคชันนี้มีทั้งหมด สี่ กลิ่นด้วยกันแต่กลิ่นสี่เพิ่งจะออกมาปีนี้นี่เองนะปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่ง พอก็ยังไม่ไม่ได้มาก็รอไปก่อน ตอนนี้มีแค่ สาม กลิ่นนะครับ กลิ่นแรกที่พูดถึงก็คือ Pomelo Riviera กลิ่นนี้เนี่ยเป็นกลิ่น Pomelo ก็คือส้มโอเวลาฉีดมาปุ๊บเราก็ได้กลิ่นแบบ เปลือกส้มโอเหมือนกับเวลาที่ปอกส้มโอได้ได้กลิ่นแบบ ส้มโอเขียวๆจริงๆเลยนะครับแล้วก็มีความน้ำมันมีความแบบ สดชื่นอ่ะคือถ้าเกิดใครชอบสายธรรมชาติตัวนี้เลยครับ Pomelo Riviera แต่ถ้าเป็น กลิ่นที่ในแบบ masculine นิดนึงมีคนชอบแนวโคโลนหน่อยๆ ตัวนี้ครับจะแนะนำตัวที่ชื่อว่า Riviera Drive เหมือนกับเวลาที่เราขับรถ ริมทะเลได้กลิ่นแบบไอทะเลบางๆ ทางตอนใต้ของเมดิเตอร์เรเนียนอะไรอย่างนี้ ซึ่งก็พอได้นะ แต่คนชอบแบบแนวโคโลนแนวเบอร์กามอตตัวนี้จะมีความเปรี้ยวของเบอร์กามอตเข้ามาชัดเจน ชื่อว่า Riviera Drive นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายที่จะพูดถึง ตัวนี้เลยก็คือตัวที่ชื่อว่า Riviera Lazuri ตัวนี้จะมีความ Incense มีความ Amber ขึ้นมาชัดเจนกว่ามาก โดยเมื่อกี้พอลองบนผิวแล้วนะฮะ ตัวนี้จะเป็นกลิ่นค่อนข้างหนัก แล้วก็น่าจะใช้กับ แนวกลางคืน หรือว่าแนวอีเวนท์ที่แบบต้องการความชัดเจนของกลิ่นเยอะๆ ก็ตัวนี้ ตัวนี้เป็นคอลเลกชัน Riviera เพื่อนๆเคยลองตัวไหนบ้างแล้วหรือยังครับ หรือว่ามีตัวไหนที่เพื่อนๆมักจะพาเอาไปเที่ยวเวลาที่ไปเที่ยวทะเล เอามาแชร์กันนะครับ คุยกันแล้วก็เจอกับ Paul's Selection ใน episode ถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ